พี่ศูนย์ อืมพี่รีบไปไหนปะ ผมมีที่ที่หนึ่งอยากพาพี่ไป
เราปฏิเสธได้เปล่า
อืม ไม่ได้ ไปเถอะ ผมว่าพี่ต้องชอบมาแน่ๆ ไป
เอ้า
เนี่ย ผมเป็นคนเสนอครูในชมรมเองเลยนะว่าให้เอาหนังกลางแปลงมาฉายอ่ะ แต่ก็ ไม่คิดว่าจะเอามาได้จริง
องศาเป็นคนคิดเหรอ
ๆใช่ครับ ก็ตอนนั้นครูให้ช่วยหากิจกรรมให้ชมรมอ่ะ แล้วพอผมเสนอไปครูก็ดูชอบใจกันใหญ่เลยนะ แต่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีฉายอีกทีวันที่สิบสี่มีนาครับ
สิบสี่มีนา
ใช่ครับ ชอบไหม ป่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาที่นั่งกันเถอะใกล้ถึงเวลาฉายแล้วไปเร็ว วันนี้โรงหนังของเราอ่ะ ใหญ่เท่าโลกเลยเนาะ ข้อมือโล่งจัง ทีนี้ก็ไม่โล่งแล้ว ของขวัญวันเกิดไง สุขสันต์วันเกิดนะครับ ถ้าดาวตก องศาจะขออะไรอ่ะ ขอส่วนศูนย์เป็นแฟน เป็นแฟนกันนะ
อยากขอดาวอีกครั้ง อยากขอพรอีกครั้ง ดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหม ดาวจะให้โอกาสใช่ไหม
พี่ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เราบอกไปองศาก็ไม่รู้จักหรอก มันเป็นเพลงจากอนาคต
โอ้ยอย่างนี้ยิ่งอยากรู้เลย บอกเลยนะ
ชื่อเพลงพบเพื่อจากรักเพื่อลา
นี้ ผมก็เป็นคนแรกเลยดิที่ได้ฟังเพลงนี้อ่ะ ก่อนเจ้าของเพลงอีกมั้งเนี่ย
จริงด้วย องศา องศา
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรแล้ว แค่ฝันร้าย
องศา องศาอย่าไปนะ
ไม่เป็นไรผมอยู่นี่ โอ้ยไม่เป็นไรมันแค่ฝัน ผมอยู่นี่นะ ผมอยู่ข้างๆพี่นะ ผมอยู่ตรงนี้แล้ว
วันครบรอบสิบปีที่เราคบกัน รถขององศาประสบอุบัติเหตุ ทำให้องศาบาดเจ็บสาหัส วันที่เราย้อนมาที่เนี่ย องศาก็ยังไม่ฟื้นเลย ทั้งเรา ทั้งพ่อแม่ขององศาก็เฝ้ารออย่างมีความหวัง หวังว่าองศาจะฟื้นขึ้นมา เป็นปกติ ทั้งๆที่หมอบอกว่า ให้ทำใจ
ผม จะตายเหรอ
ไม่ องศาต้องไม่เป็นอะไร เราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้
ยังไง
องศาไม่ควรเจอเรา เราไม่ควรรู้จักกัน เราไม่ควรคบกัน ไม่ควรมีวันครบรอบ และเรื่องทั้งหมดก็จะไม่เกิดขึ้น
มันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าผมไม่รู้จักพี่ ผมจะไม่ขับรถชนนี่ สู้เปลี่ยนวันนั้นผมไม่ออกไปไหนเลยดีกว่า
แล้วถ้ามันเกี่ยวกับวันครบรอบขึ้นมาจริงๆล่ะ องศาคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในวันครบรอบที่เราคบกันเป็นเรื่องบังเอิญอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่รู้แต่ว่า แต่
เราถึงต้องย้อนกลับมานี่ไง กลับมาเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่าง
เงื่อนไขมันอาจจะเป็นแค่ พี่ย้อนเวลามาเพื่อเตือนให้ผมระวังตัวไง
เราไม่รู้ เราเองก็ไม่แน่ใจ แต่เราก็ไม่อยากเสี่ยง เชื่อเราสักครั้งเถอะนะ เราไม่ควรรู้จักกัน เราไม่ควรที่จะคบกัน เราอย่าคบกันเลย องศาจำวันที่องศาชวนเราไปดูหนังได้ไหม
พี่ชอบดูหนังไหม ไปดูด้วยกันนะ
เราไปกับองศาไม่ได้ จนองศาจะต้องไปดูหนังคนเดียว แล้วก็เจอกับเรา
เพราะงี้ พี่เลยไม่ไปดูหนังกับผมเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เราเจอกันครั้งแรกที่นั่น แต่ถ้าองศาไม่ไป
เราก็จะไม่รู้จักกัน แล้วถ้าเราเจอกันแต่ไม่คบกันอ่ะ แค่รู้จักกันเฉยๆก็ได้
เราไม่รู้ แต่องศาคิดว่าแบบนั้นจะดีจริงๆหรอ
ผมแค่กลัวว่าถ้าผมคิดถึงพี่มากๆ ผมจะทำยังไง
องศา
ชีวิตพี่ที่มีผมเป็นยังไงบ้าง เราไม่มีความสุขกันเลยเหรอ
มีสิ เรามีความสุขมาก แต่การที่เห็นองศานอนรอความตายอยู่อย่างนั้น ความสุขอะไรก็มาทดแทนอะไรไม่ได้เลย
ผมทำไม่ได้ ผมไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ โดยไม่มีพี่ได้ยังไง
แค่ได้รับรู้ว่า อีกฝ่ายมีตัวตนอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของโลกก็พอแล้ว
ผมจะมาขอลาออกนะครับ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ถึงเวลาที่ผมต้องกลับไปแล้วอะครับ
กลับไปไหน ศูนย์จะกลับไปไหน
ให้สิ่งนี้แทนความรักของเรานะ
เราต้องรักกันแค่ไหนฟ้าถึงจะยอมให้เรามีหวัง เราต้องร้องไห้ดังเท่าไรถึงยอมให้เรารัก